อันนี้คือขลุ่ยสั้นอาขาเรียกว่าแมลี่ นะครับเอาไว้จีบสาวได้เหมือนกัน
Everything is through the word and through song. So I got interested in seeing how important music is to people.
เพลงนี้มีประวัติความเป็นมาประมาณ 400 ปีนะครับ ก็แต่ละชนเผ่าที่อยู่ในประเทศจีนนะครับเขาจะเล่นกันหมดเลยนะครับเพลงนี้แล้วก็มีความหมายก็คือ ลูกแม่ ขอให้นอนหลับสบายนะแม่จะขอไปเต้นรำสัก 2-3 รอบ
ผมชอบ ตั้งแต่เด็ก พัฒนาการของผมคือตอนนั้นเห็น ตั้งแต่อายุประมาณ 4-5 ขวบกำลังจำความได้เท่า น้องหลานผมนะครับ เห็นว่าลุงคนนี้เขาเป่าเก่ง คนในหมู่บ้านเต้นเก่งคือว่าโตมาเราคิดในใจว่า เราต้องเป็นอย่างลุงเขาให้ได้เราต้องเล่นอย่างลุงเขาให้ได้ครับ คือลุงคนนั้นไม่ได้เล่นเป็นแค่อย่างเดียว เล่นได้หลายอย่างหลายชิ้นมากครับ ผมก็เลยเอาเขามาเป็นไอดอลว่าถ้าโตมาเนี่ย เราต้องเป็นเหมือนลุงเขา ผมไม่ได้ฝึกตั้งแต่เด็กผมเริ่มฝึกมาประมาณนี้ครับตอนที่มาอยู่กับพี่ทู ปี2 ปีนะครับ แต่ก็ก่อนหน้านั้นก็เคยได้จับลองเล่นบ้างแต่ก็ไม่ได้ สนใจอะไรขนาดนั้นจนมาอยู่ที่นี่ประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็ได้เจอพี่ทูก็เลยลองลงไปคุยกับเขาดู จากนั้นผมก็เริ่มรื้อฟื้นความจำเดิม <laughs> เอามาฝึกครับก็เมื่อก่อนก็เล่นได้บางชิ้นนะครับอย่างเช่นขลุ่ยง่ายๆเนี่ย ขลุ่ยเนี่ยเห็นจากพี่ชายผม เนี่ยเป็น นักเป่าขลุ่ยคือเมื่อก่อนเป็นโรงเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่ที่แม่สรวยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่คือพ่อเอาไปให้อยู่วัด เป็นเด็กวัด เราก็ได้เรียน แล้วก็เห็นพี่เป่าขลุ่ย เราก็เลยบอกให้พี่สอนเราก็ได้เป็นขลุ่ยไทยขลุ่ยอะไรแบบนี้ อันนี้คือขลุ่ยสั้นอาขาเรียกว่าแมลี่ นะครับเอาไว้จีบสาวได้เหมือนกัน คือจะเป็นเป่าช่วงประมาณ คนเมื่อก่อนเนี่ยก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็อย่างสาวเนี่ยตื่นขึ้นมาประมาณตี 3มาตำข้าว ผู้ชายก็ตื่นเช้าขึ้นมาประมาณ ตี 5ก็ช่วงที่ไก่ขันพอดีก็เป่าตอนนั้นก็ ทำให้สาวรู้ว่าเอ๊ะผู้ชายคนไหนเป่าแล้วก็มาตามหาผู้ชายประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นขลุ่ยสามรูของอาคานะครับหรือว่าอาคาเรียกว่าชุลึก เอาไว้จีบสาวพวกเป็นพวกสาวแม่ไม้คนที่เป่าก็เป็นบางทีก็เป็นพ่อไม้พ่อไม้เป่า ก็ลองฟังดูนะครับ ผมพยายามจะ อนุรักษ์ไว้ไม่อยากให้หาย คือถึงเราเล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งเนี่ยคืออยากให้มันยังเห็นต่อที่เนี่ยรุ่นเนี้ยถ้ารุ่นอย่างเพียทู่เขาหมดไปเนี่ยก็ผมว่าไม่เห็นละผมก็เลยเริ่มสืบสานต่อไม่ใช่แค่ของอาขาผมหลายๆด้านเลย แต่ว่าอาขาเนี่ยมาที่หนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยไปค่อยไปเสียงมันเพราะเสียงมันเป็นอย่างหนึ่งที่ว่ามันไม่มีพรมแดนคือว่ามันไม่มีวันจบวันสิ้นนะครับ คือเราเป่าเพลงนี้แล้ว คือเหมือนเพลงเนี้ยแต่ว่าเรายังใส่ลูกเล่นเข้าไปได้อีก คือมันคือสนุกตรงนี้ว่า ให้คน10 คนเนี่ยมาเป่าเพลงเดียวกันเป่าไม่เหมือนกันครับลูกเล่นไม่เหมือนกันสักคน มันเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้ แล้วก็กีตาร์ประมาณนี้ครับเป็นกีตาร์อาขาครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นละบ้านผมก็ไม่มีละ ผมก็เวลาไปบ้านทูก็เพียทูก็ไปฝึกที่นั่นครับ ที่มันหายไปอย่างสิ้นเชิงคือกีตาร์อาขาเนี่ยหายไปแล้วครับ แล้วก็มีซอด้วยนะครับซออาขาหายไปเหมือนกัน ถนัดตอนนี้ก็น่าจะเป็นแคนนะครับเป็นถนัดแคนมากกว่ามากที่สุดนะครับ ดนตรีที่เราเล่นนี่คือสำหรับผมเนี่ยคือ ให้ความสุข กับตัวผมเองนะครับ แล้วก็ความรู้สึกว่าไม่อยากให้มันสูญหายไปประมาณนี้ไม่อยากให้มันสูญหายไปจากวัฒนธรรมของเราประมาณนี้ คือตอนนี้มีอยู่ที่แสนสุข อยู่ที่แสนสุขคือเด็กประมาณ20กว่าคนเรากำลังหาแววอยู่ว่าเด็กคนไหนสามารถเล่นได้เพราะว่า บางคนเขาสนใจคนไม่เหมือนกันนะครับคนดนตรีเพราะว่ามันมีหลายอย่างเหมือนกันของอาขาเนี่ยแต่ผมจะเน้นเรื่องนี้มากกว่าคือบอกว่าอยากให้เขาแบบว่าหากสนใจเรื่องนี้เราสามารถแนะนำให้ได้นะแต่ถ้าสอนเนี่ยเราสอนให้ไม่ได้เหมือนกันเพราะเราก็ยังไม่เก่งประมาณนี้ครับ คือเราก็สามารถแนะนำให้เขาได้เหมือนกัน
เพราะความชอบส่วนตัวค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็ได้เรียนดนตรีแบบสากลด้วยค่ะ ก็เลยมา บวกผสมผสานกับดนตรีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยค่ะ
รู้สึกชอบครับ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของอาขาด้วยครับ เลย อยากสืบทอดต่อไปครับ
ปกติก็เป็นคนชอบเรื่องดนตรีอะไรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ลองมาเรียนดนตรีอาขาดูแบบ มีผู้ใหญ่ใจดีแบบเข้ามาสอนด้วยอะไรแบบนี้
มันเป็นดนตรีของอาขาค่ะ แล้วไม่อยากให้สูญหายไปค่ะ อยากให้สืบต่อ อยากให้เล่นต่อไปค่ะ แล้วก็อยากให้ลูกหลานฟังว่าดนตรีอาขาก็เพราะนะไม่ใช่ดนตรีสากลที่เพราะได้
I'm interested in oral tradition, in places where there's no legacy of reading and writing. So when you go to remote villages in the mountains of Thailand, you find people who pass on everything they know about their world, their knowledge, their life lessons, their rituals, their beliefs. How do they raise their crops and how do they raise their livestock? Everything is through the word and through song. So I got interested in seeing how important music is to people, not only through thousands of years, but it takes people through their life, from their birth to their death, and it takes them through the cycle of seasons.
From planting all the way to the new year.
เพลงต่อไปนี่นะครับเป็นเพลงขลุ่ยนะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยพวกผมตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ เวลานอนประมาณสัก1 ทุ่ม 2 ทุ่มอย่างเงี้ยครับ หัวหมู่บ้านก็จะมีคนเป่าขลุ่ย แล้วก็กลางหมู่บ้านก็มีแล้วก็ท้ายหมู่บ้านก็มีนะครับ ตอนนั้นเนี่ยขลุ่ย เพลงขลุ่ยเนี่ยนิยมมากครับเขานิยมกันแล้วก็ทีนี้มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งนะครับที่บอกว่า ใน นางเอกในเรื่องนี้นะครับก็คือเขาชื่อว่าอาซามะนะครับ ซึ่งในเพลงนี้เขาจะเรียกแกว่า จาซา เวลาไปสวนเนี่ยเขากลับจากสวนมามันมืดค่ำแล้วมันใกล้จะค่ำแล้วแล้วทีนี้เขาได้ผักกลับมา แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้แล้วก็จะผ่านบ่อน้ำของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็คิดว่า น้ำในบ้านคงไม่พอใช้หรือว่าพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่แก่แล้วนะครับคงจะไม่มีใครมาตักน้ำเขาก็ ถ้าเขากลับไปก่อนเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นี้เขาก็ต้องกลับมาตักน้ำอีกนะครับเพราะนั้นเวลาเขาผ่านเนี่ยเขาก็เลยเห็นว่ามีกอไผ่อยู่ริมบ่อน้ำนะครับเขาก็เลยตัด บอกไม้ไผ่หนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็ตักน้ำกลับไปด้วยนะครับ และทีนี้เนื่องจากว่าเวลามันค่ำมันพบแล้วนะครับก็เลย เขาก็เลยต้องรีบเดินนะครับเขาเดินบ้างวิ่งบ้างนะครับ เขารีบร้อนมากเขา กลับไปที่บ้านนะครับ แล้วก็พอไปถึงที่บ้านเนี่ยภาพที่เห็นก็คือคุณตากับหลานสองคนเนี่ยนั่งอยู่ริมขอบของเตาไฟนะครับ เพราะว่ารอแม่นานละแม่ไม่กลับมาสักทีนะครับก็นั่งรออยู่ที่นั่นนะครับในเตาไฟหนึ่งเตาเนี่ยนะ มีตาคุณตาแล้วก็มีหลานอีกสองคน นั่งอยู่ แล้วก็อาต้าเมียขู่อิมือเลก็คือเขามีลูกชายคนหนึ่งชื่อว่าอาต้า แล้วก็ทีนี้เขามีสร้อยก็คือเมียขู่ นอนหลับไปแล้วเพราะว่ารอแม่ไม่ไหวบทเพลงนี้ก็จะสอนให้เรารู้ว่า ทำให้เรารู้ว่า จ้าซาเนี่ยมีลูกชายอยู่3คนนะครับมีลูกอยู่3คนแล้วก็ที่สำคัญคืออาต้าเมียขู่เนี่ย อาต้าเมียขู่ก็เมียขู่คำว่าเมียขู่คือในภาษาลีซูก็คือแปลว่าตาลึกนิดหน่อยนะครับตาจะลึกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ทีนี้ทำให้เรารู้ว่า มองเห็นภาพของแม่เขานะครับว่าแม่เขาก็คงจะตาลึกนิดหน่อยเนี่ยครับคือเพลงนี้ครบหมดเลยครับแต่คือวิถีชีวิตทั้งลักษณะท่าทางความขยันขันแข็งความรับผิดชอบต่อครอบครัวนะครับ
你在白家我不要，我要把脚两上台。阿妈小儿那那水，阿妈喝大两桩歌，喝大两桩工作来，阿妈买带把脚来，你个把脚我不要，我要把脚儿两台。小儿那那水，阿妈喝大两桩歌，喝大两桩工作来，阿妈买带把脚来，你个把脚我不要，我要把脚儿两台。